เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮ้ยแหวนแหวน
อ่ะวงนี้โตกว่า
เออ
นี่
ผมให้คุณดูนี่คุณมันจะกระชากแหวนผมโอ้
อะไรอย่างเงี้ย
ดดดดดดแน่แน่แน่
นี่มันใบไม้ทำไมมันถึงมีกลิ่นหอมขนาดนี้
สบู่ครับสบู่
นี่มันสบู่เหรอ
สบู่ครับใช้หนึ่งครั้งเลิกเลย
คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ตอนที่มันอยู่ไกลตัวผมมาสักฟุตหนึ่งเนี่ยมันมีกลิ่นเข้ามาพอสมควรนี่เราไม่ได้มาขายของนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นใบไม้ที่มีกลิ่นแล้วมันทำมาจากอะไรยังไงมันคืออะไรกันแน่
มันคือหนึ่งในโครงการของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของไทยนะคือใครเข้มแข็งนะที่นักศึกษาก็ประกวดขึ้นมาแล้วได้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งเข้าใจว่าเป็นหมายอะไรไม่บอกชื่อแล้วกันนะแต่ว่าตอนนี้มีประเทศหนึ่งในยุโรปซื้อสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่บอกชื่อ หรอ
นะนะนั้นไอ้ความสร้างสรรค์ของไทยเนี่ยเป็นมาอย่างมหาศาลเลยนะครับว่าเนี่ยเนี่ยถามว่าไอ้นี่มันจะเข้ากับอะไรได้บ้างไปเรื่องสปาก็ได้ไปเรื่องอะไรได้บ้างสำคัญคือหนึ่งใบเนี่ยถูได้ทั้งตัวครบทั้งตัวนะครับ
นี่หนึ่งใบถูได้ทั้งตัวและบางทีไอ้เกล็ดน้ำเกล็ดอะไรบางทีมันไม่ไปเสียดสีโดนหรอกเหรอ
นะ
มันไม่ไปเสียดสีโดนอะไรบ้างเหรอ
<laughs> ไม่มีนิ่มหมดทุกอย่างละลายได้หมดเป็นสบู่ครับ
คือพอโดนน้ำปุ๊บ มันกลายเป็น
ผมว่าคุณเกี้ยงระวังอ่ะ อย่าไปใช้เป็นไม้ไม้ไปปิดตรงนี้นะ
ผมจะพูดว่าถ้าคุณผู้ชมนะครับ
<laughs> ปิดแล้วมันเดี๋ยวก็หายไปอ่ะ
ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเออเผลอเนี่ยนึกว่าตัวเองเป็นอาดัมกับอีฟ
อ่า อ่าแล้วเอาไปปิดไอ้ตรงส่วนต่างๆมันไม่ได้นะครับมันจะละลายหายไปเลยแต่ว่ากลิ่นมันหอมมากที่เขาเรียกว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ทั้งต่อยอดเป็นเรื่องเศรษฐกิจอะไรเยอะแยะเลย
ครับ นั้นผมจะเถียงว่าการที่มันเป็นรูปลักษณ์อัตลักษณ์ของใบไม้มันน่าจะมีนัยยะความรู้สึกบางอย่างซ่อนอยู่
อ๋อเข้ากันนะวันนี้รักสิ่งแวดล้อมกรีนโอ้โห
การรักสิ่งแวด
หมดทุกอย่างเลย
อันนี้ไม่ตอแหลใช่ไหมไม่ตอแหลนะ
ไม่ต้องแหลเรื่องจริง
รักโลกจริง
จริง
แล้วก็คนรู้สึกว่าซอฟต์นุ่มนวลกับการมีอยู่ของใบไม้ด้วย
อืมแน่นอน
นะครับอันนี้ไม่ใช่ใบไม้ที่หายไปของคุณจีนันพิษปรีชาใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ใบไม้ใบไม้ที่จะทำให้โลกสดใส
แต่ถ้าใบไม้อันนี้นำไปปิด แถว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 วางขาของอาจารย์ปีเตอร์มันปิดมิดหรือเปล่า
ผมว่าใบไม้อันนี้มันปิดอย่างอื่นดีกว่านะ
ปิดอะไรอ่ะ
ปิดนี่ไง <laughs>